สบายดี มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดสลัดมักเล่นหรือว่าสลัด tomates เนาะเอ่อมักเล่นมาจากสวนสดๆเลยสำหรับสูตรเลยที่เฮ็ดเฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็สิมาเฮ็ดอันน้ำสลัดก่อนเนาะหรือว่าวิเนเกรตไปใส่หอมบัวแดงนี่หัวหนึ่งซอยเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆแบบนี้ให้มันมุนนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็สิแม่นหอมหัวใหญ่สีม่วงเนาะตัวนี้ใส่สลัดแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นกระเทียมอ่อนเนาะ ใส่สองหัว ซอยเฮ็ดอัน ให้มันมุนตอนน้อยๆนะพี่น้องผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเด้อกระเทียมเนี่ย อันนี้ก็สิแม่นใบหอมลาบเนาะใส่พอให้มันหอมพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะหรือหรือว่าสิใส่ใบบัวละพาก็ได้เนาะ ไปใส่ สามสี่ ใบแหละพี่น้องเพื่อให้มันหอมแล้วก็สิได้สีสัน งาม อันนี้ก็สิแม่นหอมป้อมคือกันใส่น้อยเดียว บัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดอันวิเนเกรตเนาะหรือว่าน้ำสลัดนี่ค่อยใส่อันน้ำส้มสายชูตัวนี้พี่น้องวิเนเกรตบ่ต้องใส่หลายเพราะว่ามักเล่นเฮามันก็ออกส้มแล้วพี่น้องค่อยสิใส่อันหนึ่งบ่วงกาแฟก็แล้วแต่ผู้มักบางคนก็เอาสิมักแบบส้มๆเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็สิแม่นดอกเกลือเด้อดอกเกลือ หรือว่าบ่มีดอกเกลือใส่อันเกลือธรรมดาก็ได้เนาะใส่ประมาณนะใส่ประมาณนี้รสชาติมันก็สิแซ่บเอ่อเกลือธรรมดาเนาะ คนๆให้เกลือมันละลายน้อยนึง บัดนี้ก็ใส่ พริกไทยลงไป ตามใจมักเด้อพริกไทย ประมาณนะ เดี๋ยวประมาณนี้ อันนี้ก็สิแม่นน้ำมันโอลิวเนาะประเภทเฮ็ดสลัดนะเราต้องใส่น้ำมันอันโอลิวหรือว่าสิใส่น้ำมันอันน้ำมันอัลมอนด์หรือว่าน้ำมันอัน เรแซงก็ได้เนาะมันจึงแซ่บค่อยสิใส่ลงไปสามบ่วง หรือว่าบ่มีแท้ๆเราสิใส่น้ำมันอันหยังก็น้ำมันกุลซาก็ได้เด้อ กระเทียมลงไป หอมบัวแดง แล้วก็คนพี่น้อง สลัดน้ำสลัดฝรั่งแบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้มีน้ำตาลอีหยังเลย เมนูเพื่อสุขภาพแท้ๆคนให้มันเข้ากันน้อยนึงได้ละ ປະມານນີ້ ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາກໍຊິຕຽມອັນໝາກເລັ່ນເຮົາເນາະ ເດ້ ໝາກເລັ່ນກໍຊິແມ່ນໝາກເລັ່ນແບບຢູ່ສວນເນາະພີ່ນ້ອງ ປູກແບບທຳມະຊາດ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຢາອີຫຍັງເນາະ ປະມານນີ້ ຂ້ອຍໃສ່ປະມານອ່າເຄິ່ງກິໂລ ເຮົາຈະເອົາອັນຈານຮອງແบບນີ້ເນາະ ເພາະເພາະວ່າມັนมีน้ำหลาย จะปอกเอาเปลือกมันออกพี่น้อง ถ้าว่าเรามักกินทั้งเปลือกเราก็จงเนาะ บัดนี้เราก็ปาดเฮ็ดเป็นตอน ตอนละคำตามใจเรามักเด้อ อยากได้แบบใดก็จัด เนื้อมันแน่นดีพี่น้องหมากเล่น อันนี้จะเป็นหมากเล่นเนื้อหมากเล่นอันหวานแซ่บพี่น้องค่อยมักกิน เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจนเบิด ตัวได้เราอันปอกเปลือกแล้วเราก็ใส่ชามที่เราสิคนสลัดเนาะ อันนี้ก็สิแม่นอันหมากเล่นสีเหลืองเนาะพี่น้อง ตัวนี้เราก็สิบ่ปอกเปลือกพี่น้องผ่าแบบนี้ ใส่ชามสลัดเราเลย ตัวนี้ก็แซ่บพี่น้องหมากเล่นสีเหลือง ตัวนี้ก็สิแม่นหมากเล่นอันน้อยเนาะผ่าครึ่งแบบนี้หมากเล่นอันหมากเตา ตัวนี้แซ่บพี่น้องหมากเล่นอันฝรั่งเขาเอิ้นอัน tomates cerise หวาน พี่น้องกับบ่ฮู้บ้านเราเขาเอิ้นไอ้หมากอิหยังมันจะออกส้มๆนะพี่น้องเขาดอง เขาใส่สลัดแซ่บเขาสิใส่ลงไปประมาณนะสองบ่วงสองบ่วงกาแฟ บ้านเราจักเขาเอิ้นอิหยังอืมประมาณนี้บัดนี้เราก็ใส่น้ำสลัดเราลงไปราดไปแบบนี้บัดนี้ก็ใส่ผักบัดนี้เราก็คนพี่น้อง อือหือตาแซ่บขนาด ของโปรดข้อยเลยพี่น้อง ตอนแลงคันมีอันมักเล่นแบบนี้กินได้ทุกมื้อ ทุกตอนแลงกินแบบนี้ก็อิ่มแล้วบ่ต้องกินข้าวเบิ่งน้ำอันน้ำสลัดมามักเล่น ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไป ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อสำไอเลยบ๊ายบายเบิ่ง